แน่นอนครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ กิตตินุพงษ์ เกตุเรน หรือที่รู้จักกันในชื่อ สกาย นัก badminton ชาวไทย 19 กรกฎาคม 2539 ปัจจุบันอายุ 29 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดสงขลา กิตตินุพงษ์เริ่มเล่น badminton ตั้งแต่อายุยังเด็ก และได้สร้างชื่อเสียงในระดับเยาวชน โดยผลงานสำคัญก็คือการคว้าเหรียญทองในการ BWF World Junior Championship ปี 2014 คู่กับบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ ซึ่งถือเป็นคู่หูที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในระดับเยาวชน หลังจากนั้น กิตตินุพงษ์ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และมีผลงานการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการ ซีเกมส์ 2017 คว้าเหรียญทองในประเภทชายคู่ การแข่งขันระดับอาชีพ มีส่วนร่วมในการแข่งขันระดับ BWF World Tour BWF International Challenge อย่างต่อเนื่อง โดยมักจะจับคู่กับบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ และสุภัค จอมเกาะ ล่าสุด ทั้งคู่กลับมาคู่กันอีกครั้ง และเป็นปีที่แอคทีฟและมีชื่อในการแข่งขันระดับโลก คู่กับบาส เดชาพล ซึ่งคว้าแชมป์ได้มาหนึ่งรายการครับ ส่วนสูงของเขาไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเล่น เนื่องจากสไตล์การเล่นของสกายเป็นประเภทชายคู่ที่มีความรวดเร็วและมีเทคนิคที่ดีเยี่ยม มักจะเล่นในตำแหน่งหน้าเน็ตและกลางคอร์ตเพื่อสร้างโอกาสในการโจมตี กิตตินุพงษ์ เกตุเรน ถือเป็นกำลังสำคัญของวงการ badminton ไทย ได้อย่างต่อเนื่องเสมอ